สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่สทิงพระ เพื่อที่จะไปศึกษาวิธีการทำสบู่จากตาลโตนด พื้นที่ของเขาสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยต้นตาลโตนด และเราไม่ได้มาแค่คนเดียวค่ะ มีเพื่อนๆของเรามากันด้วยในวันนี้เราจะสัมภาษณ์ชาวบ้านนะคะ ว่ามีความเป็นมาอย่างไงถึงได้ทำสบู่นี้ขึ้นมาค่ะ
สวัสดีครับ กลุ่มของพวกผมเป็นกลุ่มที่6นะครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมก็อยู่ที่โหนดนาลีนะครับตำบลท่าหินอำเภอสทิงพระ วันนี้นะครับก็จะมาสัมภาษณ์ ชุมชนที่มีการทำสบู่ตาลโตนดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าแนะนำตัวครับ
ค่ะเสียวคุณศักดิ์ชูแก้วค่ะ เป็นประธานศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตโนดนาเลตำบลท่าหินค่ะ
ความเป็นมาของปลาเป็นยังไงครับที่ว่าได้เอาตาลโตนดเนี่ยครับมาทำสบู่ครับ
จากเดิมเนี่ยบ้านเราเนี่ยมีต้นโนดมันเยอะทีนี้ตอนเล็กๆกันป้ากะแม่ให้ออกไปหาลูกโนดซุกเอามาย้ำทำขนมมังให้หมูกินมังปรากฏว่าเวลาเราย้ำลูกโนดซุกเนี่ยมือมันจะข้าวรู้สึกชุ่มชื้นขึ้น เรามาได้มารวมกลุ่มเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเอาวัตถุดิบจากบ้านเราที่มันล้นโดยเปล่าประโยชน์ที่เราไม่ใช้ก็เลยเอามาทำสบู่
ไม่ครับที่ว่าลูกโนดเขาจะทุกครับ
ตอนปีมกราเนี่ยโนดมันจะเริ่มออกงวงเขาก็จะชาวบ้านที่นี่เขาจะเริ่มไปขาบตาลหรือไปปีนตาลเพื่อเอาน้ำตาลมา ออกงวงถ้าตอนไหนที่เขาไม่ปีนเอาน้ำตาลเนี่ย ถ้าตอนที่เขาปีนตาลเขาเรียกว่าตอนตาลตอนที่เขาเอาลูกมันเขาเรียกตอนโนดช่วงฤดูกาลนี้ตอนโนดเนี่ยมันก็จะออกลูกช่วงพฤษภามิถุนา ลูกโนดมันเริ่มสุกที่มันออกลูกมันก็จะเริ่มสุกแล้วก็มันก็ล้น ช่วงนั่นแหละมิถุนา กรกฎาสิงหากันยาลูกโนดสุกจะเยอะ แต่พอไป ตุลาพฤศจิกาธันวา ช่วงนั้นเขาทำหน้าในหน้ามีน้ำเราก็จะไม่ค่อยเก็บเพราะว่าถ้าว่าลูกโนดสุกมันล้นลงในหน้าเนี่ย มันจะมีกลิ่น เหม็นเปรี้ยว แล้วก็อาจจะว่าในน้ำของหน้าเนี่ยมันอาจจะมีปุ๋ยก็เลยปุ๋ยมันอาจจะไปทำปฏิกิริยากับเนื้อลูกโนด
ครับวันนี้ก็ขอบคุณป้าลุงนะครับ
จากการที่กลุ่มของพวกผมได้สัมภาษณ์ชาวบ้านในชุมชนแล้วก็ได้ลงชุมชนที่นั่นนะครับทำให้พวกผมเห็นถึงวิถีชีวิตแล้วก็ภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นำไม้ไผ่มาทำเป็นพระองค์เพื่อขึ้นไปเก็บลูกตาลนะครับหรือการนับวันเวลาในการเก็บลูกตาลแล้วอีกทั้งนะครับยังได้เห็นถึงสภาพโดยรวมของชุมชนที่นั่นนะครับคือการมีต้นตาลโตนดเป็นจำนวนมากทำกันนาแล้วก็ได้รู้ถึงความเป็นมาที่ชาวบ้านนำลูกตาลโตนดมาทำเป็นสบู่ครับแต่สบู่ของชาวบ้านนะครับจะมีแค่รูปทรงเดียวสีเดียวกลิ่นเดียวกลุ่มของพวกเราจึงมีความคิดที่จะนำผลิตภัณฑ์ตรงนี้มาต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าและเพิ่มความหลากหลายให้กับตัวสินค้าครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 6 วันนี้จะมาทำสบู่ตาลโตนดกันค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะนำลูกตาลโตนดที่เตรียมไว้ ไปล้างน้ำให้สะอาด เมื่อล้างเสร็จแล้วเราก็จะปอกเปลือกออก เพื่อเอาเยื่อสีเหลืองๆของลูกตาลโตนดมาทำสบู่ค่ะ หลังจากได้เนื้อลูกตาลมาแล้วเราก็จะนำไปขูดกันค่ะ ระหว่างรอเพื่อนขูดตาลโตนดเราก็นำกลีเซอรีนจำนวน 500 กรัมนะคะมาละลาย หลังจากนั้นนำเนื้อตาลโตนด 200 กรัมมาผสมกับกลีเซอรีน ต่อมาเติมน้ำผึ้งไป 1 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการแต่งสีแต่งกลิ่นค่ะ เมื่อผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้
ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนการทำสบู่เหลวจากลูกตาลโตนดค่ะ ไปชมกันเลย
นำกลีเซอรีนจำนวน 250 กรัม มาเทลงบนภาชนะที่เตรียมไว้ เนื้อตาลโตนด 250 กรัม นำกลีเซอรีนเทลงในภาชนะ ใส่เกลือจำนวน 150 กรัม หลังจากนั้นใส่น้ำลงไป 2 ลิตร โดยค่อยๆทยอยเติม หลังจากนั้นใส่เนื้อตาลโตนดลงไปจำนวน 250 กรัม คนไปเรื่อยๆให้เข้ากัน หลังจากนั้นนำสีจากสมุนไพรต่างๆมาผสมลงไป และคนให้เข้ากัน แต่งกลิ่นที่เราได้เตรียมเอาไว้ ค่ะต่อมานะคะเมื่อสบู่เซ็ตตัวเราจะนำสบู่ออกจากพิมพ์และมาใส่แพ็กเกจที่เราเตรียมไว้กันค่ะ ค่ะต่อมานะคะเมื่อสบู่เหลวเซ็ตตัวแล้วเราจะนำสบู่เหลวมาใส่ขวดและนำโลโก้ที่เราออกแบบไว้มาแปะข้างขวดค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะมีทั้งสบู่ก้อนแล้วก็สบู่เหลว สบู่ก้อนก็จะมีสีกลิ่นและก็สีสีค่ะ เป็นสีที่ได้จากธรรมชาติ สีแรกนะคะ จะเป็นสีของลูกตาลค่ะ กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นลูกตาล สีแดงกระเจี๊ยบ กลิ่นกุหลาบ สีม่วง อัญชัน กลิ่นซากุระ สีเขียว ใบเตย กลิ่นแคนตาลูป ส่วนสบู่เหลวนะคะ กลิ่นและสีก็จะเหมือนสบู่ก้อนเลยค่ะ ส่วนแพ็กเกจนะคะ จะมีการทำเป็นกล่องแล้วก็ออกแบบลวดลายโลโก้ที่เกี่ยวกับตาลโตนดค่ะ ด้านในกล่องเราจะนำเนื้อที่เหลือจากการขูดลูกตาลนำไปตากแห้งเพื่อเพิ่มเอกลักษณ์ของสินค้าค่ะ คุณสมบัติของสบู่ตาลโตนดนะคะ ช่วยให้ผิวพรรณดูผ่องใส ไม่เหี่ยวย่นง่าย ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ต้านอนุมูลอิสระค่ะ
ค่ะในส่วนของ price นะคะก็คือราคาสินค้านะคะ โดยเราจะขายสบู่ก้อนในราคาก้อนละ 79 บาท ส่วนสบู่เหลวนะคะเราจะขายขวดละ 159 บาท โดยเราพิจารณาจากต้นทุนของวัตถุดิบที่มันนำมาทำสบู่ แล้วก็พิจารณาจากการปรับปรุงสินค้าค่ะ เราจึงได้ตัดสินใจขายในราคานี้ค่ะ
ค่ะ ในด้านเพจนะคะ หรือช่องทางการจำหน่ายของเรานะคะ เราจะจำหน่ายทางโซเชียลมีเดียค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น2ช่องทางนะคะ คือ Facebook และ TikTok ค่ะ เพราะว่า2ช่องทางนี้จะมีกลุ่มเป้าหมายหลากหลายวัยค่ะ เพราะสบู่ของเราสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ และส่วนมากสบู่ของเรานะคะ จะอยู่ในกลุ่มเป้าหมายของคนที่มีอายุ 25 ปีขึ้นไปค่ะ เพราะว่าในกลุ่มคนกลุ่มนี้ค่ะ จะมีทั้งปัญหาด้านสิวฝ้าและผิวหมองโทรมค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะในด้านสถานที่ในการจัดจำหน่ายนะคะ เรายังสามารถออกตามบูธตามห้างต่างๆ และงานโอท็อปได้อีกด้วยค่ะ เพื่อได้หากลุ่มลูกค้าที่หลากหลายกลุ่มค่ะ อีกทั้งเรายังทำให้ผู้คนมีความสนใจในด้านศิลปวัฒนธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับโปรโมชั่นนะคะ คือการส่งเสริมการตลาด โดยการประชาสัมพันธ์ด้วยการไลฟ์สดใน TikTok แล้วก็เพจ Facebook นะคะ สามารถสื่อสารสองทางระหว่างลูกค้า ลูกค้าสามารถคอมเมนต์รีวิวแล้วก็สามารถ inbox มาทางแชทได้ค่ะ
เซลล์โปรโมชั่นนะคะ คือกิจกรรมส่งเสริมการขายนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของเราคือสบู่นะคะ จะมีทั้งเป็นสบู่ก้อนและสบู่เหลว เราจะขายสบู่ก้อนในราคา 79 บาท และสบู่เหลวในราคาขวดละ 159 บาท โดยโปรโมชั่นของเรานะคะ จะจัดสินค้าเป็นเซ็ตคู่ในราคาที่ถูกกว่า โดยปกติถ้าซื้อเป็นคู่ก็คือสบู่เหลว 1 ขวด แล้วก็สบู่ก้อน 1 ก้อนใช่ไหมคะ ในราคา 238 บาท แต่เมื่อเรามาจัดเซ็ตคู่นะคะ เราจะให้ในราคาพิเศษคือ 225 บาทนะคะ โดยโปรโมชั่นต่อมานะคะ เราจะจัดในทุกวันที่ 1 ของทุกเดือนนะคะ โดยมีการจัดโปรซื้อ 1 แถม 1 ในราคาสุดพิเศษของทุกๆเดือนค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว โดยการเพิ่มแพ็กเกจเข้าไปเรียกว่านวัตกรรมผลิตภัณฑ์ และกลุ่มของเราได้ทำสบู่แบบหลากหลายรูปทรง และได้ทำสบู่เหลวเพื่อความสะดวกในการใช้งาน ที่เรียกว่านวัตกรรมกระบวนการครับ